สวัสดีครับเด็กๆ เป็นไงบ้างสอบครั้งที่แล้ว ได้ข่าวว่ายากอยู่เหมือนกันใช่ไหม งั้นครั้งนี้เราเตรียมตัวแต่เนิ่นๆใช้เวลากับมันนิดนึงว่างๆลองเปิดฟังดู เพราะว่าศัพท์เที่ยวนี้เป็นศัพท์คำคู่หมดเลย อาจจะต้องใช้เวลาจำนิดนึง แต่พยายามนะครับ โอเค เราเริ่มเรียนบทที่สองกันเลยนะ第二课你喜欢吃什么水果？你喜欢吃什么水果？บทที่สองเธอชอบกินผลไม้อะไรนะ生词คำศัพท์คำที่หนึ่ง喜欢喜欢ซีสีสีเสื้ออีซีเสียงที่สามฮวนฮวนเสียงที่หนึ่ง喜欢แปลว่าชอบ แปลว่า like วิธีการเขียน喜欢นะครับ วิธีการคือเขียนขวางก่อน ขวางหนึ่งสองสามสี่ห้าเหลี่ยมนี้ ส่วนคำว่าควานเขียนงี้ แล้วก็มีงี้ มีคนอยู่ข้างใน喜欢แปลว่าชอบ แปลว่า like โอเค คำที่สองคำว่าสุยกัวสุยกัวซุยซุยซุยสุยสุยเป็นเสียงที่สามก็อัวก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 ัวเป็นเสียงที่สามเหมือนกันสุยกัวแปลว่าผลไม้ แต่พอมันเป็นเสียงที่สามกับสามเจอกัน มันจะต้องลดมาเป็นเสียงที่สองกลายเป็นสุยกัวเสียงที่สองกับเสียงที่สามวิธีการเขียนสุยกัวนะครับคำแรกสุยเขียนอย่างนี้สุยแปลว่าน้ำข้างซ้ายเขียนทีเดียว ข้างขวาเขียนสองครั้งสุยแปลว่าน้ำกัวนี้ก่อนแล้วก็ขวางแล้วก็ลงมาทีเดียวแล้วก็อย่างนี้สุยกัวแปลว่าผลไม้ ผลไม้ ต่อไปหน้าที่แปดศัพท์คำที่สามผิงกัวผิงกัวเพื่ออิงพิงพิงผิงเสียงที่สองก็อัวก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 ัวผิงกัวเสียงที่สามแปลว่าแอปเปิลผิงกัวเขียนนี้นะครับ ขีดขวางก่อน ขวางสองอันและผิง ส่วนคำว่ากัวเหมือนคำเมื่อกี้นี้เขียนเหมือนกันเปียบผิงกัวแปลว่า apple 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 ผิงกัวคำที่สี่หมังกัวเมื่ออังมังมังหมางเสียงที่สองก็อัวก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 ัวเสียงที่สามหมังกัวแปลว่ามะม่วงหมังกัวเขียนงี้ ขีดขวางลงมาก่อนหนึ่งเส้น แล้วก็สองอัน แล้วมีจุด แล้วก็อย่างนี้ หมาง ส่วนคำว่ากัวเขียนเหมือนกันเลย 芒果แปลว่ามะม่วง mango อ่านว่า mango แปลว่ามะม่วง คำที่ห้า ซีกวา ซีกวาซอีซี เสียงที่หนึ่งโกวากวา เสียงที่หนึ่งเหมือนกัน ซีกวา แปลว่าแตงโม จริงๆคำว่าซีเนี่ยแปลว่าทิศตะวันตก สมัยก่อนอาจจะปลูกแตงโมทางทิศตะวันตกเยอะ ก็เลยเรียกว่าผลไม้แห่งทิศตะวันตกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ซีกวาเขียนอย่างนี้นะครับ ซีเขียนอย่างนี้ก่อน ขวาง แล้วก็ลงมาอย่างนี้ นิดนึงแล้วก็ปิดก้น ซี ทิศตะวันตก ต่อไปคำว่ากวากวาเขียนอย่างนี้ครับ เขียนอย่างนี้ก่อน แล้วก็ลงมา ก็ปิด แล้วก็นี้ แล้วก็นี่ ซีกวา แปลว่าแตงโม water melon แตงโมครับ หน้าต่อไปหน้าที่เก้า ฟายินการออกเสียง การออกเสียงพยัญชนะกับเสียงสระ พยัญชนะเชิงหมู่ในบทนี้เราจะเรียนสามตัวคือ G K H ตัว G นี้ออกเสียง เกือ เกือ เครือ เครือ เฮือ เฮือ สังเกตนะครับ G ออกเสียงเกะ ก็เลยออกเป็นเกือ K เค H เห เกือ เครือ เฮือ จำได้นะ ส่วนสระยุ่นหมู่ ยุ่นหมู่บทนี้เรียนสองตัวคือ ยู เอ กับ ยู โอ ยู เอ ออกเสียง วา วา ส่วน ยู โอ ออกเสียง อัว อัว เอาล่ะ เรามาลองผสมคำกันดู คำแรก คือวา ควา ควา ขวา ขวา ขว้า คืออัว คัว คัว ขัว ขัว ขั้ว เกือวา กวา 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 กว่า กว่า จื้อวัว จัว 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 จั่ว หน้าต่อไปหน้าที่สิบ ตูยี่ตูอ่านด้วยกัน คำแรกคำว่าเซียงเจียว เซียงเจียว เซียงเจียวแปลว่ากล้วยหอม เสเอียงเซียง เจเอียวเจียว เซียงเจียว เสียงที่หนึ่งกับเสียงที่หนึ่งนะครับ คำต่อไปมู่กวา มู่กวา แปลว่ามะละกอ มืออูมู มูหมูหมู มู่ เสียงที่สี่ เกือวากวา เสียงที่หนึ่ง มู่กวา มะละกอ หลิวเหลียน หลิวเหลียน หลิวเหลียนแปลว่าทุเรียน สะกดว่าเลอิวลิวลิวหลิว เสียงที่สองขึ้นไป เลเอียนเลียน เลียน เหลียน เสียงที่สองเช่นกัน หลิวเหลียน แปลว่าทุเรียน คำต่อไป 橘子橘子แปลว่าส้ม เจอืจูจูจูเสียงที่สองเจอเจอเสียงเสียงออกเสียงเบาๆ มันไม่มีขีดไม่มีอะไรเลย จะออกเสียงเบาๆนะครับ 橘子แปลว่าส้ม เส้นขีดพื้นฐานอักษรจีนฮั่นจือปีฮว่าวิธีการเขียนอักษรลักษณะนี้เรียกว่าเหิงเจ๋อเหิงเจ๋อเขียนยังไง เขียนอย่างนี้ ตรงๆลงมาขวาไปทางขวาแล้วก็ลงมา แค่นี้เองครับ ขวาและลงมาวิธีการเขียนแบบนี้เรียกว่าเหิงเจ๋อ เหิงเจ๋ออ่า อันต่อไป อันต่อไปเรียกว่าเผียเจ๋อเผียเจ๋อคือคำว่าเผียคือลง ลงงี้ เผีย เจ๋อแค่นี้เอง เผียเจ๋อ เผียเจ๋อ โอเคนะครับ ส่วนข้างล่างสุด ตรงนี้อ่านว่าเห่าชื่อ เห่าชื่อแปลว่าหน้าตา แปลว่าอร่อย หน้าตาแบบนี้ คือเอาเฮาเฮาหาวหาวเสียงที่สามชื่อชื่อ เสียงที่หนึ่งเห่าชื่อแปลว่าอร่อย ส่วนคำว่า ปู้เห่าชื่อหน้าตาแบบนี้ หน้าเหมือนใคร ปู้เห่าชื่อแปลว่าไม่อร่อยคำว่าปู้แปลว่าไม่ใส่ในหน้าคำอะไรก็แล้วแต่จะมีความหมายว่าแปลว่าไม่ หรือแปลว่า not ปู้เห่าชื่อปัวอูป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 ู้เสียงที่สี่คือเอาเฮาเฮาหาวเห่าเสียงที่สามชื่ออืชื่อเสียงที่หนึ่งปู้เห่าชื่อไม่อร่อย หน้าต่อไปหน้าที่สิบเอ็ดเป็นการโต้ตอบของคนสองคน นะครับ คนแรกถามว่า你喜欢吃什么水果你喜欢吃什么水果เธอชอบกินผลไม้อะไรนะ คนหลังตอบว่า我喜欢吃西瓜我喜欢吃西瓜ฉันชอบกินแตงโม คนนี้ถามอีก西瓜好吃吗西瓜好吃吗แตงโมเนี่ยมันอร่อยไหม คนหลังตอบว่า西瓜很好吃西瓜很好吃แตงโมเนี่ยอร่อยมาก โอเค จบแล้ว อันหลังเป็นการขีดให้สมบูรณ์ เดี๋ยวเราไปลองทำในแบบฝึกหัดกันเลยแล้วกันนะ ส่วนหน้าสุดท้ายเป็นการเติมคำศัพท์เหมือนกัน เดี๋ยวป้าจะ เขียนคำศัพท์ แล้วเดี๋ยวลองเทสกันดูนะครับ ต่อไปเป็น pre-test lesson two นะ ดีที่สุดก็ลองหาวิธีปริ้นออกมา แล้วก็ทำไปพร้อมๆกับที่ป้าจะอ่านให้ฟัง สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยพร้อมๆกันนะ เอาละเริ่ม ตอนที่หนึ่ง 听力 listen and circle the words spoken ฟังคำที่เหล่าซือเขาพูด แล้วก็วงกลมคำศัพท์ที่เราคิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ โอเค ข้อที่หนึ่ง ข้อใดออกเสียง เครือ เครือ ข้อสอง ข้อใดเป็นเสียงของสระ ว่า ว่า ข้อสาม ข้อใดเป็นพินยินของคำว่า สีฮวาน สีฮวาน ข้อที่สี่ ข้อใดเป็นพินยินของคำว่า กวา กวา ข้อที่ห้า ข้อใดเป็นพินยินของคำว่า จั่ว จั่ว ข้อที่หก ข้อใดเป็นพินยินของคำว่า หัว หัว ข้อที่เจ็ด ข้อใดเป็นความหมายของคำว่า เห่าชื่อ เห่าชื่อ ข้อที่แปด ข้อใดเป็นความหมายของคำว่า เซียงเจียว เซียงเจียว และข้อที่เก้า ข้อใดเป็นความหมายของคำว่า มู่กวา มู่กวา ข้อสุดท้ายข้อที่สิบ ข้อใดเป็นความหมายของคำว่า สุยกัว สุยกัว ต่อไปหน้าที่สอง ตอนที่สอง选择正确答案 circle the correct answers ก็คือวงกลมรอบๆคำตอบที่ถูกต้อง เห็นฟ้องบอกว่าบทนี้เหล่าซือจะไม่อ่านให้ฟังให้เด็กๆทำกันเอง ป้าทำพินยินไว้ให้แล้ว เหมือนเหล่าซือลองดูนะครับ ดูภาพเอาแล้วก็ตอบคำถาม ในตอนที่สองเนี่ยมีทั้งหมดห้าข้อ เด็กๆทำกันเองนะครับ แล้วตอนที่สามก็คือเสียปีว่าก็คือ complete the sequence ก็คือเขียนตัวอักษรจีนให้ถูกต้องตามลำดับนะครับ มีทั้งหมดแปดคำ โอเค เอาละแล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน ขอให้เด็กๆโชคดีทุกคนนะ ใครที่เรียกป้าเอี้ยนว่าพี่เอี้ยนเนี่ย ใครรู้ตัว ขอคะแนนเต็มนะวิรุณ โอเค โชคดีทุกคนครับ